วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นพามาดูนะคะ โซนกระบะนะคะของทางสำนักงานใหญ่เพชรยนต์บ้างนะคะ วันนี้จะพามาดูกระบะนะคะ ทั้งที่เป็นตัวยกสูงนะคะ Hilux นะคะ Revo แล้วก็ตัว Prerunner นะคะของตัว Isuzu นะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะ โซนที่กระบะจอดทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะให้ลูกค้าดูนี่นะคะ วันนี้จะพามาชมโซนกระบะกันบ้างนะคะอ่าเริ่มจากตัวนี้เลยละกันนะคะ เป็น Isuzu นะคะ Double Cab สี่ประตูนั่นเองนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัว <coughs> นี้นี่เป็นอ่าเป็นตัว Highlander นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าดูว่าที่ร้านนะคะ เรามีรถกระบะนะคะ หลากหลายแบรนด์นะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ทั้งที่เป็นตัวยกสูงนะคะ ตัวเตี้ยก็มีอ่านี่จะเป็นโทนตัดสีดำนะคะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นเกียร์ธรรมดานะคะลูกลูกค้า อ่าคันนี้นะคะก็เดี๋ยวพาดูนะคะ ราคานะคะอยู่ที่อ่าเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถเดินทางเข้ามาชมได้นะคะ เป็นสี่ประตูนั่นเองตัว Highlander นะคะ ยกสูง ภายในเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเบจนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้สี่ประตู Isuzu Highlander อ่าแล้วพาไปดูนะคะ ตัวด้านละด้านท้ายนะคะก็จะเป็นตัว Smart Cab นั่นเองนะคะของ Isuzu เหมือนกันค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นสีเทาดำค่ะลูกค้า เป็นสีที่พิเศษนะ เป็นสีค่อนข้างที่จะหายากนะคะ อ่ะคันนี้ล็อกเนาะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวอ่า Smart Cab ยกสูงเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะอ่าเผื่อลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถยนต์อยู่นะ เป็นกระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งนะคะ กระบะสี่ประตูหรือว่ากระบะ Smart Cab นะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูตัวนี้บ้างนะคะ ตัวนี้เป็นโตโยต้านะคะ Hilux Revo Double Cab นั่นเอง อันนี้วันนี้มินจะพามาดูแบบรวมๆนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดเห็นคันไหนนะคะ แล้วก็ดูแล้วสนใจนะคะ ตัวนี้เป็น Prerunner นะคะ เป็นกระบะยกสูง Prerunner แล้วมินพาดูด้านใน คันนี้นะคะจะเป็นด้านในจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า เป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในสีดำเป็นเบาะหนังนะคะ ก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ สมด้านในนะ อ่าแล้วดูราคาให้นะคะคันนี้ราคา อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เนาะ หนึ่งแสนหกหมื่น เท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูที่ โชว์รูมสำนักงานของเราก็ได้นะคะ ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ ถนนมีนบุรีนะคะ เขต มีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ หรือโทรมาหามินที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ เก้า สอง ก็ได้นะอ่าพามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น double cab เหมือนกันเป็นอ่า Prerunner นะคะสี่ประตู แต่ว่าตัวนี้ก็จะออกเป็นสีบรอนซ์นะคะลูกค้า ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นะคะดู เป็นภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้า อ่า โอเคแล้วพาดูอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อ่า ลูกค้าให้ความสนใจเหมือนกันนะคะคันนี้จะเป็นสี่ประตูนะคะของตัว Highlander นั่นคือ Isuzu อ่า Double Cab นั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ อันนี้ detail รอบตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาชมแบบว่าเร็วๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Hilux Revo นะคะ ที่เป็นตัว E เหมือนกันนะคะ เป็นตัวนี้จะเป็น Smart Cab เนาะ อันนี้ก็ จะมีหลากหลายแบบ อันนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ลูกค้าเป็นตัว Smart Cab เหมือนกันนะคะ อ่า นี่ให้ลูกค้าดูนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดเห็นคันไหนนะคะ แล้วก็สนใจเนาะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูก็ได้ อ่ะเราพาดูอีกแบรนด์หนึ่งตัวนี้จะเป็น Smart Cab เนาะ เป็นของนิสสันนาวาร่านะคะ ลูกค้าสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นที่ร้านเราจะมีสีแดงนะคะ แล้วก็ สีขาวนะคะ ค่ะภายในนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งที่ร้านเราก็จะมีทั้งสีดำนะคะ ที่เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะหนึ่งคันเดี๋ยวอ่าพรุ่งนี้นะคะมิ้นจะมารีวิวให้ดูนะคะ เป็น นิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้สีแดงเกียร์ธรรมดานะคะ Smart Cab ตัวนี้ของนิสสันเนี่ยเขาจะแต่ง